ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อ่านะครับผมก็จะพามาดูนะครับ เป็นนะครับช้างเหลืองนะครับที่ออกมาเป็นมิ้นนะครับ นี่ครับ ลายน้องเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จริงๆอ่า เขาออกมานะครับ อย่างลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ออกมาเป็นมิ้นท์เลยนะครับ มาขาวนะครับแล้วก็มาด่างนะฮะแล้วก็มาเป็นมิ้นท์นะครับ เขาเรียกว่าหูช้างด่างขาวนะครับ ต้นนี้นะครับพร้อมกันนะครับผม นะครับพร้อมกันแต่ต้นนี้จะโตกว่านะครับ ต้นนี้นะครับ เป็นช้างขาวที่ หลุด เขียวนะครับ แต่ ใบเปิดมาใหม่นะกลายเป็นมิ้นท์นะครับทั้งใบนะครับ พร้อมนะครับ ให้แทง แทงเป็นงาช้างขึ้นมานะครับสองหน่อแล้วนะครับ นะครับนี่คือเป็น ปรากฏการณ์นะครับ เป็นช้าง ขาวนะครับผม แต่ออกมาเป็นมิ้นท์นะฮะ นะครับ เป็นไข่มาจากตัวนี้เลยนะครับแม่นี้เลยนะฮะ ต้นนี้นะครับ พอดี อ่า เราก็ได้ทำดึงดึง งา ตรงที่เขาเรียกว่าก้านเขานะครับก้านก้านเขาออกสองก้านนะครับ เพื่อจะให้เขาอ่า แทง หน่อออกมานะครับ นี่คือช้างขาวนะครับ นะครับ ทีนี้ก็ ตัวนี้เป็นช้างเหลืองนะครับ นะฮะนี่คือช้างเหลืองนะครับ สวยงามมากนะครับ ช้างเหลืองนะครับ ใบใหม่นะครับออกมานะครับ ใบใหม่นะครับ เจ้านี้นะครับ เป็น ช้างเหลืองเหมือนกันนะครับแต่มาจาก หน่อนะครับเอ้ยไม่ใช่มาจากมาจากไข่นะครับมาจากไข่แม่แม่นี้เลยนะครับ จากไข่แม่นี้เลยนะครับแต่ใบโตกว่าแม่อีกนะครับเป็น เป็น ช้างเหลืองแต่มาจากไข่นะครับ สวยงามมากครับ นะครับ น้องเขาให้ลูกมาแล้วนะครับ ให้ลูกมาแล้วนะครับ หนึ่งสองสามนะครับ สี่ห้านะครับ เป็นห้าต้นนะครับ นะครับน้องใบเขาสวยงามมากครับ เป็นไข่จากแม่นี้นะครับ แต่ตัวโตกว่าแม่อีกนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาเรื่องของ อ่ามีทั้งช้างขาวช้างเหลืองนะครับ มาให้ ชมกันดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อแจ้งเตือนหรือ อามีสิ่งดีๆอะไรก็จะมา ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้ชมกันนะครับ เรื่องของต้นไม้นะครับ ในคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อครับ สดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ